สมัยก่อนเคยอยู่กับหลวงปู่มั่น ตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ เคยเป็นเณรขึ้นไปอยู่กับท่านห้าปีกว่า ไปดูความเป็นอยู่ของยุคสมัยกันโน้นกับเดี๋ยวนี้มันแตกต่างกัน สมัยนั้นพระเณรเนี่ยสนใจทางด้านธรรมปฏิบัติมาก ปัจจุบันนี้โตเต๋ ไปตามถนนหนทางแล้วก็ มักจะไปจอดหรือปักกลดในสถานที่ชุมนุมชน จุดมุ่งหวังนั่นคืออะไรนั้นไม่ทราบมันแตกต่างกันเยอะ สมัยก่อนโน้นอาตมาเคยไปอยู่กับหลวงปู่มั่นพุทธเถระ ตั้งแต่สมัยญี่ปุ่นมันจะเข้าเมืองไทยกำลังจะเข้าเนี่ย อาตมาออกเดินทางไปสักพักหนึ่งก็ได้ยินข่าวว่าญี่ปุ่นเข้าแล้วก็แพ้สงคราม เข้าไปดูแล้วสมัยนั้น <coughs> น่าเลื่อมใสจริงๆ คือพระเณรจะหลั่งไหลกันมาทั่วสารทิศ มุ่งหน้าเข้าไปสู่สำนักหลวงปู่มั่นเพื่อศึกษาธรรมปฏิบัติ แต่ละท่านแต่ละองค์เนี่ยเตรียมตัวเตรียมใจมาอย่างดีเลย ในเมื่อท่านมาอยู่ ตามที่ต่างๆแล้วแวะไปนี่ไม่ผิดหวัง คือท่านจะคุยเฉพาะอุบายวิธีที่จะออกจากทุกข์ หรืออุบายวิธีที่เข้าสู่สมาธิ อันเป็นว่าสัมมาสมาธินั้น ศึกษากันอยู่ตลอดเข้าไปไม่ผิดหวัง อันนี้เป็นสิ่งที่น่าเลื่อมใสอยู่อย่างนึง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการเข้าไปสู่สำนักของหลวงปู่มั่นเนี่ย เราจะเข้าไปเลยไม่ได้ คือ มีด่านหน้าคอยกักอยู่ ได้แก่บ้านน้องโดกวัดหลวงปู่อ่อน แล้วก็ วัดภูธรพิทักษ์ วัดอาจารย์ฟั่นหรือหลวงปู่ฟั่น แล้วก็ต่อไปทางขาโน้นก็วัดโคกมะนาวของอาจารย์กว่าอาจารย์กู พอเลยไปอีกนามนวัดอาจารย์กงมาอันนี้เป็นด่านหน้า แต่ละสายที่ออกเดินทางมายังมาจากสายอุบลก็มาผ่านวัดอาจารย์กงมา ถ้ามาจากทางสายโคราชมาจากทางอุดร ก็มักจะมาผ่านวัดหลวงปู่อ่อนอย่างเงี้ย แต่ละองค์ต้องเข้ามาสู่สำนักแล้วก็ต้อง ถามผู้อยู่ใกล้ชิดก่อนว่า ความเป็นอยู่ของผมเนี่ยจะเข้าได้หรือยัง ในเมื่อเจ้าสำนักนั้นบอกว่า มองแล้วยังไม่ควรก็ต้องอยู่ฝึกที่นั่นก่อนพอสมควร เจ้าสำนักเห็นว่าเออดีพอสมควรแล้วพอเป็นไปได้ จึงจะเข้าไปสู่สำนักของหลวงปู่ได้ พอไปถึงแล้วเนี่ยท่านจะให้ธรรมะเป็นประจำวันเลย ครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่ท่านผู้มีคุณธรรมไป ท่านจะให้ธรรมะชั้นสูง ในเมื่อพระที่ เพิ่งจะฝึกสมาธิท่านก็ให้ธรรมะชั้นต่ำมาเลย ได้ยินได้ฟังกันอยู่ทุกวัน ถึงแม้ไม่ได้อยู่ในโรงเรียนปริยัติ แต่อยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ก็ได้ยินได้ฟังทุกวันเหมือนกัน ก็เลยเกิดให้เข้าใจธรรมะปฏิบัติเนี่ยพอสมควร ทีนี้ระหว่างนั้นครูบาอาจารย์เนี่ยทั่วสารทิศหลั่งไหลเข้าไปเนี่ย จะได้ธรรมะแนวปฏิบัติเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ไปคุยกันที่ไหนก็รู้เรื่องกันเป็นอันเดียวกันไม่เหมือนปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้มันร้อยแปดพันเก้า ไม่รู้สายไหนต่อสายไหนปฏิบัติกันแบบไหนรูปไหนมันวุ่นวายไปหมด พอไปคุยกันแล้วจนฟังกันไม่รู้เรื่องมันกลายเป็นคนละลัทธิไปเลย เออฟังไม่รู้เรื่องกันซะเลยก็มี เพราะนั้นจึงว่ายากแก่การศึกษาปฏิบัติ แต่ที่สำหรับพวกเราที่เข้ามาศึกษาปฏิบัตินี้ ถ้าไปเจอครูบาอาจารย์ที่กิเลสนำพาแล้วก็แหมน่าเสียดาย ญาตมาบ่นเสมอเห็นหมู่คณะครูบาอาจารย์ระบ่นเสมอ ยิ่งไปเห็นบางท่านบางองค์กระโดดเข้ามาแสดงตนเป็นครูบาอาจารย์สอนทางด้านกรรมฐานนี่บางทีก็เตือน บอกว่าท่านเข้ามานี่ไม่ถูกต้องนะ ท่านมาตามรูปของกิเลสกิเลสบัญชาท่านมา คือท่านต้องการอยากจะได้ลาภสักการะต้องการอยากจะได้ชื่อเสียงอันนี้กิเลสบัญชาท่านมา แล้วท่านจะมาปลดเปลื้องกิเลสเขาได้ยังไง เพราะฉะนั้นท่านต้องไปฝึกปฏิบัติซะก่อนให้ดีอะไรเนี่ยมักจะเตือนด้วยว่า เพราะฉะนั้นจึงว่าสำหรับการศึกษาปฏิบัตินี้ ต้องพยายามดู ดูให้ดีว่า ครูบาอาจารย์ผู้ที่ปฏิบัติเนี่ยน่าเชื่อถือได้แค่ไหนขนาดไหน และการปฏิบัติเป็นอุบายวิธีที่จะออกจากกิเลสทุกข์จริงหรือ หรือเป็นอุบายวิธียังไงบ้างเนี่ยเราต้องศึกษาให้เข้าใจ ทั้งนั้นการปฏิบัติของเราเนี่ย อาจจะไม่ได้ผล ในเมื่อไม่ได้ผลแล้วเนี่ย จะมาบอกโอ้การทำสมาธิก็แค่นั้นไม่มีผลอะไรเลย ก็มักจะมองในแง่ผู้อื่นว่าดำเนินอยู่นั้นก็เหมือนกันมักจะเป็นอย่างนั้น เพราะนั้นพยายามให้เลือกหาครูบาอาจารย์ที่เข้าใจธรรมะปฏิบัติจริงๆเวลานี้น่าเสียดายจริงๆญาติโยมทั้งหลายรู้สึกว่า หลายฝ่ายหลายแห่งอยากจะตั้งใจปฏิบัติแต่ขาดครูอาจารย์ที่ดีนำพาที่จะนำพาประพฤติปฏิบัติหาเป้าที่ถูกที่ต้องแหมยากเหลือเกิน เพราะว่าครูบาอาจารย์ที่กระโดดเข้ามาโดยส่วนใหญ่ก็มาด้วยอำนาจของกิเลสทั้งนั้น แล้วจะมาปลดเปลื้องกิเลสของผู้อื่นมันจะปลดเปลื้องได้ยังไงเพราะตัวเองก็มาด้วยรูปกิเลสกิเลสบัญชามากระโดดเข้ามาเพราะกำลังของกิเลสบันดาลทั้งนั้นมาต้องการอะไรเรารู้อยู่ คือสิ่งนั้นท่านก็อยู่ใต้อำนาจโลกธรรมนั่นเองแล้วท่านจะนำพาผู้อื่นให้พ้นจากโลกธรรมได้ไงเนี่ยมันน่าเสียดาย เพราะฉะนั้นยังไงขอให้พวกเราตั้งใจศึกษาและประพฤติปฏิบัติให้ดีแล้วก็จะเห็นผล อันนี้ก็มีแค่นั้นนะนะขอให้พวกเราตั้งใจกัน ทีนี้ก็อย่างว่าอาตมาเองก็ติดธุระซะอีกแล้วนะเดี๋ยวเที่ยวหลังมาว่ากันใหม่มาว่ากันใหม่ดีกว่า เพราะพวกเรามานั่งคอยกันซะเหนื่อยแต่ว่าจะมาฝอยอยู่นี่นานก็จะเหนื่อยกันละเดี๋ยวเที่ยวหลังมาภาวนากันใหม่ตอนนี้อาตมามาเห็นแล้ววัดนี้มาเห็นแล้วมาเห็นหลวงพ่อแล้ว ทีหลังก็นัดง่าย เราจะมากันเมื่อไรตอนไหน ก็ให้หลวงพ่อเตือนไปอาตมาก็จะรีบมามาเห็นแล้วเลื่อมใสเหลือเกิน อาตมาจะเอาเรื่องอันนี้ไปเล่าบอกเล่าเก้าสิบบรรดาพุทธมามกะให้ทราบ ว่าพวกเรามีปกติความเป็นอยู่ยังไงแตกต่างจากที่อื่น มาถึงแล้วตั้งอกตั้งใจฟังจริงๆ ไปบางแห่งเคยนิมนต์อาตมาไปคุยเนี่ยไปถึงแล้วคุยไม่ได้ พอเราคุยเขาจับกลุ่มคุยกัน เขาก็สารพัดที่จะทำ ไม่มีกิริยาอาการที่จะน้อมรับอาตมาไม่เห็นที่นี่แม่ น่าปลื้มใจน่าดีใจจริงๆมานึกถึงในยุคสมัยหลวงปู่มั่นรู้สึกว่าท่านสอนพระเณรดี อยู่ในสำนักของหลวงปู่มั่นนี่นะ ต่างองค์ต่างช่วยกันรักษา ต่างองค์ต่างช่วยกันประคับประคอง ป้องกันสิ่งที่เป็นอันตรายต่อสมาธิกิจได้อย่างดี เสมอเราต้องการอยากจะ ทำให้เขาเรียกไม่จิ้มฟัน ภาษาเมืองอีสานชอบเรียกกันว่าไม่เกียคือไม่นั่นพระจันทร์เสร็จต้องรีบจิ้มฟันทำความสะอาด โดยส่วนใหญ่เป็นเพราะอะไรก็เราเราก็เคยเห็นอยู่ บางทีครูบาอาจารย์ไปไม่มีไม้จิ้มฟันไม่มีไม้ชำระกันละ พอฉันเสร็จเรียบร้อยได้คุยบางทีผักมันติดไรฟันบ้างอะไรบ้างเม็ดข้าวบ้างมองไปแล้วมันยังไงก็ไม่รู้มันไม่สวยเอาซะเลย เออนี่อันหนึ่งละอีกอันหนึ่งก็เกี่ยวแก่อมิตรเหล่านั้นมันเจือและเหน็บอยู่ในฟันเนี่ยในเวลาวิกาลมันก็ไม่ค่อยจะดีนักเหมือนกัน หลายๆอย่างรวมแล้วก็คือว่าที่มันออกซะได้ดีที่สุด เพราะนั้นครูบาอาจารย์ฝ่ายกรรมฐานจึงให้มีไม้จิ้มฟันแล้วก็จิ้มออก ทีนี้เล่าถึงเรื่องการทำ สมมติพระองค์เนี่ยจะทำไม้จิ้มฟัน ในหมู่คณะที่บำเพ็ญอยู่ในเขตนั้นนั้น จะทำเสียงให้กระทบกระเทือนไม่ได้เด็ดขาด คือจะต้องเอาไม้อันนี้ไปตอกสถานที่ห่างเสียงไม่มารบกวนเลยเด็ดขาด ตอกตุ๊บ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 ให้มันบาน แล้วก็มาผ่า ผ่าเสร็จเรียบร้อยดีแล้วก็หอบกลับมา พอกลับมาถึงเวลาเดินจงกรมเดินจงกรม เดินจงกรมนั่งสมาธิ พอออกจากสมาธิเสร็จแล้วเนี่ยมักจะมาเหลาไม้จิ้มฟันเนี่ยเป็นประจำเหลาไว้เยอะๆครูบาอาจารย์ทางนู้นมาแล้วก็ห่อถวายท่านครูบาอาจารย์ทางนี้มาห่อถวายท่านสมัยก่อนมันเวียนหากันเสมอเราก็ได้ห่อไม้จิ้มฟันถวายท่านทุกองค์เลยได้บุญกับท่านทุกองค์ทุกองค์อันนี้เป็นอย่างนั้น เสียงนี่ไม่กระทบรบกวนหรือเนี่ยอาตมายังติดนิสัยไปไหนมักจะมีผ้าเช็ดหน้าตนติดมือ ทำไมจึงเป็นอย่างนั้น อยู่ในวัดเนี่ย จะไอเนี่ยใครไอปึ้งไปจามเพียงออกมานี่ไม่ได้ จะต้องโดนเทศหนัก